สวัสดีครับ ร้านเบสคอย จัดจำหน่าย จ่ายแจกเหรียญกษาปณ์ไทย ครับวันนี้ทางร้านนำเสนอเหรียญ กาญจนาภิเษก พศสองห้าสามเก้า ชนิดราคาหน้าเหรียญห้าบาท แบบไม่ผ่านใช้นะครับ เหมาะเก็บสะสมนะครับ พร้อมตลับอะคริลิก ที่เก็บสะสม ชมได้ทุกด้านนะครับด้านข้างก็ได้ ด้านหน้าด้านหลังได้หมดนะครับ มองทะลุ ครับวันนี้มีแบบไม่ผ่านใช้มี หกเหรียญนะครับ หกเหรียญเหรียญละยี่สิบบาทเท่านั้นพร้อมตลับนะครับ สวยเลยครับพร้อมตลับครับ เหรียญละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ มีทั้งหมดหกเหรียญครับวันนี้ ครับเหรียญละยี่สิบบาทครับ สวยครับไม่ผ่านใช้ยังมีน้ำทองจับทุกเหรียญนะครับ รายการที่สอง กาญจนาภิเษกเหมือนกันครับ แต่เป็นแบบผ่านใช้ ครับผ่านใช้อยู่ในตลับอะคริลิกเหมือนกันครับมองเห็นทุกด้านด้านในเหมือนกันครับ แบบผ่านใช้นะครับ ราคาเหรียญละสิบบาทเท่านั้นเองครับมีสี่เหรียญครับ วันนี้เข้ามาแค่สี่เหรียญนะครับแบบผ่านใช้ครับ ในตลับอะคริลิกสวยนะครับ ราคาเหรียญละสิบบาทครับ รายการสุดท้าย เหรียญกาญจนาภิเษกเหมือนกันครับ แต่เป็นชนิดสองบาท แบบไม่ผ่านใช้นะครับ อยู่ในตลับอะคริลิกเหมือนกันครับ ยังสวยครับ ราคาเหรียญละสิบแปดบาทนะครับ ชนิด สองบาท ผลิตน้อยกว่าชนิดห้าบาทนะครับ ราคาเหรียญละสิบแปดบาท วันนี้มีหนึ่งเหรียญครับ สนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ